ปัจจัยสำคัญอะไร ผมจะพูดไปถึงการปลดล็อกที่หลายคนมีข้อเสนอแนะมาด้วยเลยนะกันนะครับ มีสองข้อหลักๆที่หลายคนพยายามจะมีข้อเสนอ หนึ่งคือปัญหาที่เรามีการคำนวณเรื่องของการใช้ไฟสูงเกินจริง ทำให้เราสำรองไฟสูงเกินจริง ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นข้อเสนอมาจาก ที ดี อาร์ ไอ นะครับ จริงก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะ อันที่สองคือต้นทุนหรือวัตถุดิบนั่นแหละของพลังงานนะฮะ เดี๋ยวเราต่อไปข้อแรกก่อน ที ดี อาร์ ไอ มีการระบุครับว่า สิบหก ปีที่ผ่านมา คนไทยต้องรับภาระค่าไฟจากโรงไฟฟ้าที่ไม่เดินเครื่องสูงเกินจริง เขาบอกว่าคิดเป็นเงินออกมา ภาษาทางการเขาเรียกว่าค่าพร้อมจ่าย ออกมาประมาณ ห้าจุดสามสาม แสนล้านบาท สูงมากนะครับ ห้าจุดสามสาม แสนล้านบาท นี่เป็นการคำนวณ เขาบอกว่า หนึ่ง เราคาดการณ์ จี ดี พี สูงเกินจริงนะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้โทษใครดีนะครับ ว่าสูงเกินจริงไปเนาะ ส่งผลให้การคาดการณ์ความต้องการการใช้ไฟฟ้านั้นสูงเกินจริงตามเช่นกัน นี่คืออันแรก สอง การสร้างโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็น และไม่มีการใช้งาน โดยยังพบว่าจะมีการสร้างโรงไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ ขนาดใหญ่เพิ่มเติมอีก แปด แห่ง กำลังการผลิตรวมกันถึง หกพันสามร้อย เมกะวัตต์ แต่ในขณะที่ปัจจุบันไทยมีโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่ไม่ได้เดินเครื่องผลิตไฟฟ้าเลย ประมาณครึ่งหนึ่งจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ทั้งหมดครับ
ต้องบอกว่ามีการคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าที่สูงเกินจริงมาตลอด ยี่สิบแปด ปีนะคะ แล้วเราก็กำลังจะซ้ำบทเรียนเดิม เนื่องจากการร่างแผน พี ดี พี ฉบับนี้ค่ะ แผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ มีการใช้ตัวเลขการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สองปีที่แล้วนะคะ และตัวเลขชุดนั้นสูงกว่าตัวเลขการคาดการณ์ชุดล่าสุดของธนาคารแห่งประเทศไทยค่อนข้างมาก ตัวเลข จี ดี พี หรือตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจมีความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงมากนะคะกับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่ภาครัฐควรระมัดระวังในการเลือกจิบชุดข้อมูล เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีการคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าสูง จะส่งผลให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มที่ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้เดินเครื่อง แต่โรงไฟฟ้าเหล่านี้ไม่มีทางขาดทุนนะคะ เนื่องจากว่ามีการทำสัญญาระยะยาวกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในรูปแบบ cost plus ก็คือถึงแม้ว่าไม่ได้เดินเครื่องก็ได้เงินที่เราเรียกว่าค่าความพร้อมจ่าย ปีนี้เราเสียค่าความพร้อมจ่ายไปแล้วถึง สองพัน กว่าล้านบาทนะคะ และจากร่างแผน พี ดี พี ฉบับนี้ค่ะ ที่มีการคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าที่สูงเกินจริง ส่งผลให้ในแผนก็มีแผนในการสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพิ่มเติมอีกหลายโรงค่ะ
ครับแล้วมีความเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะหยิบชุด เอ่อการคำนวณทางเศรษฐกิจที่มันใกล้เคียงความจริงมากกว่านี้ จะได้ไม่ต้องจับลองอะไรพวกนี้ครับเยอะเกินไป
มีความเป็นไปได้นะคะถ้าภาครัฐจะทำ ค่ะตอนนี้เรามีชุดข้อมูลเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องเสียเวลาเพิ่มเติมคือภาครัฐต้องหยิบชุดข้อมูลนี้มาประเมินความต้องการใช้ไฟฟ้าใหม่อีกทีหนึ่งนะคะก็คือต้องเริ่มทำตั้งแต่ต้นใหม่อีกทีหนึ่งซึ่งสำหรับในความเห็นส่วนตัวแล้วคุ้มกว่าการที่จะใช้ชุดข้อมูลเดิมและเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจให้กับลูกหลานของเราในอนาคตค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปข้อแรกก็คือเราคาดการณ์สูงและมีการจ่ายค่าพร้อมจ่ายคือคำนวณ demand มาเยอะแล้วปรากฏ demand มันไม่มาแต่เราจ่าย supply ไปหมดแล้วโรงไฟฟ้าไม่ได้เดินเครื่องเลยเราก็ต้องจ่าย ไปให้แต่ก็มีบางคนบอกว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็เป็นไปได้ต้องถกเถียงกันต่อเนาะ ข้อที่สองปัญหาต้นทุนพลังงานครับ ข้อมูลจากกกพครับระบุว่าถ้าเราพิจารณาโครงสร้างของค่าไฟลงไปนั้น ต้นทุนหลักที่แหมมันควบคุมได้ยากจริงๆนะก็คือต้นทุนหลักที่มาจากเชื้อเพลิง ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นใน สี่จุดเจ็ด บาทเนี่ย มาจากส่วนนี้ สองจุดเจ็ด กว่าบาทยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้ที่ค่าไฟเนี่ยช่วงปีสองปีที่ผ่านมามันแพงเนี่ยมันแพงเพราะอะไร เพราะเรามีการนำเข้านะครับก๊าซธรรมชาตินั่นเอง เราผลิตเองได้ข้อมูลจากปตท.นะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก็นำเข้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรานำเข้าจากเมียนมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ และ แอล เอ็น จี หรือว่าเป็น Liquid Natural Gas ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวอย่างนี้จะสะท้อนให้เห็นภาพอะไร ก๊าซธรรมชาติในวันนี้ครับราคาขึ้นอยู่กับอะไรครับราคาขึ้นอยู่กับตลาดโลกครับ มันเป็นราคาสินค้าโภคภัณฑ์ถูกไหมฮะ แล้วในสองปีที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ มีสงครามเกิดขึ้นเนาะสิ่งทั้งหมดนี้ทำให้ราคามันผันผวนครับ เมื่อประเทศไทยพึ่งพาพลังงานที่มันค่อนข้างจะผันผวน แม้ว่าจะผลิตเองบางส่วนด้วยนะฮะ แต่เราก็ต้องอลายไปตามราคาสิ่งเหล่านั้น มันทำให้ออกมาเป็นค่าไฟแล้วมันก็เลยแพงตามราคาที่ผันผวนนั่นเอง ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้ในปีที่ผ่านมาเราจะได้ยินคำพูดหนึ่งบ่อยมากๆคือ โอ ซี เอ ก็คือพื้นที่อ้างสิทธิที่ทับซ้อนกับกัมพูชาเพราะในนั้นมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอยู่เยอะมาก ลองไปฟังผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมนะครับว่าปัญหาต้นทุนของพลังงานหรือว่าแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ นั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่ครับ
ถ้าให้พูดถึงว่าทางออกของประเทศไทยที่จะได้ไฟฟ้าราคาถูกนะคะทางออกที่ดีที่สุดก็คือต้องเปิดเสรีพลังงานสะอาดใช้พลังงานสะอาดภายในประเทศมากขึ้นเนื่องจากว่าพลังงานสะอาดตอนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นพลังงานที่ถูกที่สุดในการผลิตไฟฟ้านะคะโดยถ้าเรามาดูพิจารณาจากแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นร่างอยู่นะคะหลายคนอาจจะใจชื้นว่าเออเรามีสัดส่วนในการใช้แก๊สในการผลิตไฟฟ้าน้อยลงอาจจะทำให้ค่าไฟถูกขึ้นหรือไม่ จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เนื่องจากว่าถ้าเรามาดูของ Gas Plan สองพันยี่สิบสี่ จริงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่า volume หรือปริมาณแก๊สที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านั้นไม่ได้ลดลง แต่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นที่น่ากังวล ที่น่ากังวลก็คือสัดส่วนแหล่งที่มาของแก๊สที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าเปลี่ยนไป จาก Gas Plan สองพันยี่สิบสี่ ค่ะจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าแก๊สที่ผลิตได้จากอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มผลิตที่น้อยลงเรื่อยๆ ต้องมีการทดแทนโดยการแก๊สนำเข้า แอล เอ็น จี ที่มากขึ้นนะคะ แต่อย่างที่ทุกท่านทราบค่ะว่าแก๊สนำเข้า แอล เอ็น จี ราคาจะค่อนข้างผันผวนไปตามราคาตลาดโลกนะคะ ยิ่งเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาภูมิรัฐศาสตร์นั้น ราคาจะยิ่งพุ่งสูงขึ้นเลย ตรงนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ โดยมีข้อมูลที่น่าสนใจจากสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยค่ะ พบว่าถ้ายกตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราใช้แก๊ส แอล เอ็น จี มาแทนแก๊สอ่าวไทยในการผลิตไฟฟ้า จะทำให้เกิดต้นทุนส่วนต่างสูงถึง หกแสน กว่าล้านบาทเลยทีเดียว และตรงนี้ถ้าตีเป็นราคาค่าไฟนะคะ จะทำให้ค่าไฟสูงขึ้น เจ็ดถึงแปด บาท จะเห็นได้ค่ะว่าแก๊สจากแหล่ง โอ ซี เอ น่าจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ เนื่องจากว่าแก๊สนำเข้า แอล เอ็น จี ไม่ตอบโจทย์ความมั่นคงทางด้านราคาเลยนะคะ และไม่มั่นคงทางด้านพลังงานด้วย เนื่องจากว่าเป็นการพึ่งพาเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ แก๊สจากแหล่ง โอ ซี เอ ค่ะ ก็คือแก๊สอ่าวไทยที่ราคาจะอ้างอิงกับราคาน้ำมันเตาที่มีการปรับตัวช้ากว่าแก๊ส แอล เอ็น จี นะคะ และแน่นอนก็ถูกกว่าด้วย ดังนั้นแล้วเราควรที่จะมีการใช้ประโยชน์จากแหล่งแก๊ส โอ ซี เอ มากขึ้นนะคะ โดยแหล่งแก๊ส โอ ซี เอ ค่ะ จะมีปริมาณแก๊สสูงถึงประมาณ สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตเลยทีเดียวนะคะ ก็น่าจะเพียงพอในช่วงเปลี่ยนผ่านพลังงานของประเทศไทยค่ะ โครงสร้างกิจการไฟฟ้าของประเทศไทยนะคะ มีหลายจุด ถ้าภาครัฐมีการปรับ จะทำให้เราได้ไฟฟ้าที่ถูกลง และถูกลงตรงนี้คือถูกลงอย่างเป็นธรรมด้วยนะคะ รวมไปถึงได้ไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วย โดยข้อแรกที่ก็คือมาตรการระยะสั้นนะคะ ก็คือการปรับโครงสร้างราคาค่าไฟ จุดแรกก็คือต้นทุนเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า และแก๊สที่ทำให้ราคาค่าไฟสูงก็คือแก๊สนำเข้า แอล เอ็น จี นะคะ ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเรามีการเปิดเสรีการนำเข้า แอล เอ็น จี แล้ว แต่ยังไม่เปิดให้มีการแข่งขันทางด้านราคา ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ตอนนี้เรามี Pool Manager ที่ทำหน้าที่ในการกำหนดราคา เพดานไว้นะคะในการนำเข้า แอล เอ็น จี ชิปเปอร์ที่ได้สิทธิ์ในการนำเข้า แอล เอ็น จี นั้น ถ้าสามารถนำเข้า แอล เอ็น จี ได้ในราคาที่ต่ำกว่าราคาเพดานที่ตั้งไว้ ก็จะสามารถนำเข้าได้ในโควต้าที่ได้รับการจัดสรร จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะไม่เกิดการแข่งขันทางด้านราคา เพราะว่าถ้าเกิดการแข่งขันทางด้านราคานั้น ต้องหมายความว่าชิปเปอร์ที่นำเข้าได้ในราคาที่ถูกที่สุด ควรได้รับการจัดสรรให้นำเข้ามากที่สุดนะคะ ส่วนที่สองคือค่าผ่านท่อแก๊ส ภาครัฐควรมีการคิดค่าผ่านท่อแก๊สที่เป็นส่วนหนึ่งของค่าไฟนะคะ โดยสะท้อนต้นทุนในการก่อสร้างท่อแก๊สที่แท้จริงนะคะ ส่วนที่สามก็คือค่าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องไปซื้อไฟจากผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชน หลักๆก็คือค่าค่าความพร้อมจ่ายหรือค่า availability payment นะคะ ตรงนี้ถ้าภาครัฐสามารถชะลอการสร้างโรงไฟฟ้าที่ ท้ายที่สุดแล้วไม่มีการใช้งาน ก็จะสามารถช่วยลดภาระค่าความพร้อมจ่ายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งก็คือภาระค่าไฟของประชาชน ส่วนในระยะยาว ถ้าประชาชนเราอยากได้ไฟฟ้าสีเขียวที่ถูกและเป็นธรรมด้วย ก็ต้องเร่งรัดให้ภาครัฐนะคะมีการปฏิรูปโครงสร้างกิจการไฟฟ้าให้เป็นแบบเสรีด้วยพลังงานสะอาด ตรงนี้เองค่าไฟก็จะเป็นไปตามกลไกตลาดนะคะที่มีความเป็นธรรมทั้งต่อผู้ผลิตและผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะ
มาถึงเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของไฟฟ้าเสรีนะครับหรือว่าไฟเขียวจ่ายตรงนะครับผมเอาสองเรื่องนี้มามารวมกันเนาะเพราะจริงๆมันเป็นเรื่องคล้ายๆกันนะเอ่อเรื่องนี้ประเด็นที่สำคัญคือรูปแบบของการ distribute ไฟครับหรือว่าจ่ายไฟนั่นเองนะฮะ ผมขอเล่าอย่างนี้ก่อนให้เห็นภาพนะครับเอ่อมันมีโมเดลที่เรียกว่า Enhanced Single Buyer Model นะครับที่ มีตัวละครสามบทบาทสำคัญภายใต้โครงสร้างกิจการดังกล่าวนะครับก็คือเป็นผู้ซื้อคนเดียวนะผู้ซื้อคนเดียววันนี้เรามีผู้ซื้อเป็นคนเดียวนะครับในในระบบไฟฟ้าไทยทั้งหมดเนาะอ่ะ ทีนี้ตัวละครสามบทบาทเนี่ยมีใครบ้างเนาะเขาเรียกว่า จี ที ดี นะ จี ที ดี คืออะไร G คือ generation ก็คือการ ผลิตไฟฟ้านะครับซึ่งวันนี้ใครผลิตไฟฟ้าบ้างครับ มีทั้ง อี แก ที นะครับหรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยผลิตเองนะมีโรงไฟฟ้าของตัวเอง ไปจนถึงผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนนะครับก็คือ กัฟ บี กริม เอ็กโก จี พี เอส ซี ราชอย่างนี้เป็นต้นเนาะผู้เหล่านี้เนี่ยก็จะขายไฟนะครับให้กับ อี แก ที อีกทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับไปจนถึงการนำเข้าไฟฟ้าโดยตรงจากต่างประเทศอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ T คือ transmission transmission คือระบบส่งไฟฟ้าที่บริหารจัดการโดย อี แก ที และศูนย์ควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าแห่งชาตินะเป็น transmission D คือจัดจำหน่ายแล้วก็คือ distribution นะครับบริหารจัดการโดยก็มีสองหน่วยงานหลักในวันนี้ก็คือ เอ็ม อี เอ แล้วก็ พี อี เอ ระบบไอ้เจ้า Enhanced Single Buyer Model อี เอส บี เนี่ยเป็นกระบวนการที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็น Single ก็คือจะเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็รับซื้อไฟฟ้าที่จ่ายเข้าสู่ระบบรายเดียวจากผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กไปจนถึงการดูแลระบบสายส่งไฟฟ้าแล้วก็ค่อยส่งต่อหน้าที่ในการจำหน่ายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนั่นเองนะครับซึ่ง อี เอส บี นั้นถูกกำหนดไว้ในนโยบายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ทำให้การจ่ายไฟฟ้าสีเขียวตรงเข้าโรงงานนั้นในวันนี้ที่เราพูดกัน Direct พี พี เอ เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับเป็นเรื่องที่ยังเป็นไปได้ไม่ได้ในวันนี้นะครับ ระบบเรื่องของการจ่ายไฟฟ้าตรงนี้มันยังติดอยู่ครับ คือมันยังไม่เปิดให้คนอื่นๆเข้ามามีส่วนร่วม ผมยกตัวอย่างตั้งแต่ Direct พี พี เอ คือเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมไม่ซื้อไฟ ผมไม่ซื้อไฟจากการไฟฟ้าได้ไหม แต่ผมผลิตเอง ผมอาจจะทำอะไรของผมเองเนาะโซลาร์เซลล์หรืออะไรก็ไม่รู้แหละเสร็จแล้วผมก็สามารถที่จะใช้ของตัวเองได้ถ้ามันเหลือ ผมก็ขายกลับใช่ไหมครับให้ได้นี่คือโรงงานนะหรือวันนี้เราได้ยินคำว่า net metering ใช่ไหมครับเราเคยได้ยินเนาะ บ้านเรา ติดโซลาร์เซลล์นะครับแล้วเราก็ ใช้ไฟในบ้านตัวเองเอาไปชาร์จ อี วี ใช้ไฟในบ้านเปิดแอร์นู่นนี่นั่น เฮ้ยปรากฏว่ามีแบตเตอรี่อยู่ด้วยเก็บไฟไว้อ้าวใช้ไม่หมดมันเหลือทำไงดีขายกลับได้ไหมวันนี้ถามว่าขายกลับได้ไหมได้นะครับแต่ว่า margin ค่อนข้างน้อยสองตัวอย่างนี้เป็นสองตัวอย่างที่วันนี้หลายคนกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าเฮ้ยทำไมไม่เปิดให้มันเสรีล่ะเสรีไปเลยเดี๋ยวเราจะไปฟังเ, เสียงผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าไอ้ไฟฟ้าเสรีเนี่ย มันเป็นได้จริงมากน้อยแค่ไหนข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรครับ
การเปิดตลาดไฟฟ้าเสรีหัวใจสำคัญก็คือภาครัฐต้องเปิดสิทธิ์ให้เอกชนสามารถเชื่อมต่อระบบสายส่งไฟฟ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาครัฐเปิดสิทธิ์ให้เอกชนสามารถเชื่อมต่อระบบสายส่งไฟฟ้าตรงนี้โดยมีการคิดค่าธรรมเนียมอย่างเป็นธรรมนะคะจะเปรียบเสมือนกับการปลดล็อกเส้นเลือดหลัก ให้ผู้ผลิตไฟฟ้าเข้ามาแข่งขันการผลิตไฟฟ้ามากขึ้นในตลาดเพราะมั่นใจแล้วว่าฉันสามารถจัดส่งไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าได้นะคะผู้ผลิตไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะแข่งขันกันในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนและลงทุนทางด้านเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานด้วยราคาค่าไฟก็จะเป็นไปตามกลไกตลาด ที่เป็นที่ยอมรับได้ของทั้งผู้ผลิตและผู้ใช้ไฟฟ้าซึ่งก็คือราคาค่าไฟมีความเป็นธรรมอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเรายังไม่สามารถ เร่งการปฏิรูปกิจการไฟฟ้าให้เป็นแบบเสรีได้นะคะถ้าเรามองในเรื่องของกฎหมายเราไม่ติดข้อกฎหมายอะไรเนื่องจากว่าระบบปัจจุบันของเราที่เรียกว่าระบบ Enhanced Single Buyer เป็นมติคณะรัฐมนตรีณวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเพราะฉะนั้นถ้าจะปรับเป็นระบบไฟฟ้าเสรีนั้นก็ปรับแค่ในระดับคณะรัฐมนตรีไม่ใช่ทางด้านกฎหมาย เอาข้อจำกัดที่สำคัญที่ทำให้เราไม่สามารถเร่งการเพิ่มไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้โดยการเปิดตลาดไฟฟ้าเสรีน่าจะมาจากการที่เรามีโรงไฟฟ้าแก๊สขนาดใหญ่อยู่หลายโรงซึ่งถ้าเราเปิดตลาดไฟฟ้าเสรีโรงไฟฟ้าเหล่านั้นต้องมีการปรับบทบาทให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น นั่นก็คือสามารถเดินเครื่องหยุดเครื่องได้ไวกว่าเดิมรวมไปถึงสามารถผลิตไฟฟ้าด้วยกำลังการผลิตไฟฟ้าที่ต่ำกว่าเดิมเนื่องจากว่าเราต้องการไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าแก๊สเหล่านี้ในช่วงเวลาที่การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้เท่านั้น ดังนั้นแล้วโรงไฟฟ้าเหล่านี้มีความพร้อมในการที่จะปรับทางด้านเทคนิคหรือไม่เพราะว่าถ้าไม่มีการปรับปรับไม่ได้จะกลายเป็นโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องก็จะเป็นภาระหนี้ค่าความพร้อมจ่ายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและค่าไฟของประชาชนอีกข้อจำกัดหนึ่งก็คือภาครัฐยังไม่เคาะค่าธรรมเนียมในการเชื่อมต่อสายส่ง เพราะว่าการเปิดตลาดไฟฟ้าเสรีอย่างที่กล่าวมาข้างต้นค่ะหัวใจสำคัญก็คือการเปิดสิทธิ์ให้เอกชนสามารถเชื่อมต่อระบบสายส่งไฟฟ้า แต่สายส่งไฟฟ้านั้นเจ้าของยังต้องเป็นภาครัฐอยู่นะ โดยที่ภาครัฐต้องมีการคิดค่าธรรมเนียมในการเชื่อมต่อสายส่งเมื่อไรก็ตามที่ภาครัฐคิดค่าธรรมเนียมนี้ออกมาและเป็นค่าธรรมเนียมที่เป็นธรรมภาคเอกชนผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนก็จะพร้อมเข้ามาแข่งขันการผลิตไฟฟ้าในตลาดมากขึ้นค่ะแต่ถ้าภาครัฐ ให้ความช่วยเหลือมากกว่านี้ล่ะโดยครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการโซล่าภาคประชาชนสามารถเปิดโควต้าได้มากกว่านี้ นะคะปัจจุบันนี้โครงการโซล่าภาคประชาชนของประเทศไทยเราอยู่ในระบบที่เราเรียกว่า Net Billing Net Billing ก็คือครัวเรือนที่ติดตั้ง solar rooftop ในช่วงกลางวันที่ผลิตไฟฟ้าเกินความต้องการใช้ ครัวเรือนนั้นสามารถขายไฟที่เกินความต้องการใช้นั้นคืนให้กับการไฟฟ้า แต่ขายคืนในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ครัวเรือนรับซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะคะ ครัวเรือนขายไฟคืนได้ในราคา สองบาทยี่สิบ ในขณะที่ไฟฟ้าต่อหน่วยที่ตอนนี้เราซื้อจากการไฟฟ้าอยู่ที่ สี่บาทสิบแปด จะเห็นได้ค่ะว่ามีส่วนต่างของราคาซื้อกับราคาขายอยู่ แต่ตรงนี้เองอย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะทำให้เกิดส่วนลดค่าไฟของครัวเรือนในท้ายที่สุด ก็จะทำให้ค่าไฟสุดท้าย บิลสุดท้ายที่เราจ่ายไฟค่ะ ถูกลงได้ แต่ถ้าภาครัฐให้ความช่วยเหลือมากขึ้น โดยเร่งอนุมัติระบบ Net Metering หรือระบบหักลบกลบหน่วย นั่นหมายความว่าไฟฟ้านะคะที่ครัวเรือนขายคืนให้กับการไฟฟ้านั้น จะขายได้ในราคาที่เท่ากับราคาที่รับซื้อมาจากการไฟฟ้า ตรงนี้เองจะยิ่งเห็นส่วนลดค่าไฟที่สูงขึ้น บิลค่าไฟท้ายที่สุดแล้วจะยิ่งถูกกว่าระบบ Net Billing นะคะ ตรงนี้เองถ้าภาครัฐเร่งสนับสนุนระบบ Net Metering จะเป็นแรงกระตุ้นหลักๆเลยให้กับประชาชนในการติดตั้ง solar rooftop มากขึ้น เพราะว่าช่วยลดค่าไฟ และข้อดีของการติดตั้ง solar rooftop นะคะ นอกจากช่วยลดค่าไฟแล้ว ก็ช่วยให้ภาครัฐนั้นสามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อ แอล เอ็น จี ราคาแพงจากต่างประเทศได้ด้วย เพราะว่าถ้ามีการบริหารจัดการดีๆ คนไทยมีการใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่ผลิตได้จากประเทศตัวเองมากขึ้น ก็สามารถลดการนำเข้า แอล เอ็น จี ราคาแพงที่เป็นต้นทุนหลักในการผลิตไฟฟ้าลงนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถช่วยลดค่าไฟต่อหน่วยได้ในอนาคต และที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานของประเทศไทยให้มีการใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดมากขึ้นค่ะ จะขอใช้คำว่าอยากจะให้ประชาชนคนไทยมีส่วนร่วมอะไรในกิจการไฟฟ้าของประเทศไทยเรามากขึ้นนะคะ ข้อแรกก็คืออยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการใช้ไฟฟ้าใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญกับคำว่าไฟฟ้าราคาถูก เน้นมุ่งแต่อยากจะได้ไฟฟ้าราคาถูก เพราะถูกวันนี้อาจจะหมายถึงแพงในวันหน้า ภาครัฐอาจจะใช้มาตรการเอาใจประชาชน โดยการกดราคาค่าไฟตรึงราคาค่าไฟไว้ แต่นั่นก็คือการยืดการชำระหนี้ที่ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่ต้องร่วมกันชำระหนี้ก็คือประชาชนคนไทยลูกหลานของเราในอนาคต อยากจะให้ทุกคนนะคะ เร่งรัดให้ภาครัฐมีการปฏิรูปโครงสร้างราคาค่าไฟให้เกิดความเป็นธรรม ทั้งต่อผู้ผลิตและผู้ใช้ไฟฟ้ามากกว่า ซึ่งถ้าภาครัฐทำจริงๆ ค่าไฟจะถูกลงแน่นอน และถูกลงอย่างเป็นธรรมด้วยนะคะ สองก็คืออยากจะให้ประชาชนของเราเนี่ยค่ะ เร่งรัดให้ภาครัฐมีการปฏิรูปโครงสร้างกิจการไฟฟ้าอย่างเสรีนะคะ เปิดตลาดไฟฟ้าเสรี เพื่อที่เราจะได้พลังงานสะอาด และได้ไฟฟ้าที่ถูกและถูกอย่างเป็นธรรม ตรงนี้เองค่ะ ก็คืออยากจะให้มองว่าเราจะมีส่วนร่วมในการผลักดันให้ภาครัฐเร่งปฏิรูปโครงสร้างกิจการไฟฟ้าอย่างจริงจังได้อย่างไรค่ะ
นี่คือทั้งหมดนะครับของเรื่องไฟฟ้าไทยไฟฟ้าใคร ผมคิดว่าเราต้องจับตากันต่อนะครับในนามผู้บริโภคหรือว่าคนที่ใช้มันเป็นต้นทุนในการผลิตสินค้าและบริการทั้งหมด เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดและพยายามอย่างยิ่งที่จะส่งเสียงไปถึงผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการกำหนดนโยบายเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาเป็นต้นทุนของเราและเป็นความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในทุกมิติอีกด้วยก็หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้หลายคนเข้าใจเรื่องของไฟฟ้าไทยมากยิ่งขึ้นสวัสดีครับ